สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ มาพบกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผมครับบรรยากาศวิวหลักล้านครับพี่น้องครับ เขียวขจีสวยงามมากครับผมครับ ถ้าต้นเขาสูงกว่านี้ยังสิงามไปอีกครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ ทงหน้าครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ ไป หาพ่อหลองไปเรียนสูตร
ค่ะ
ครับก็มีภาพบรรยากาศ มาให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเด้อครับผมครับ
บ่แม่นเรียนแต่สูตรเด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขเพิ่นชุดเต็ม เพิ่นประกบแล้วเพิ่นเอาอยู่ในกลุ่มนี่
ครับ
เลขเพิ่น แล้วก็ มันเข้าทุกงวดค่ะ
แม่นครับผม
บัดนี้เพิ่นดึงออกมา เพิ่นก็บ่เอาออกมาหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมมันก็20กว่าคู่พู้นเนาะค่ะ
ครับ จริงๆเลขพ่อหลองนี่เลขตั้งหลักนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สิได้ประมาณ25คู่ครับผมพอครับ
ค่ะ
บอกตลอดอยู่ แต่ว่าเป็น
อืม
25คู่ชุดเต็ม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชียสิไปดึงออกมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่า น้ำเชียก็มีข้อมูลเลขเด่นบนหรือว่าเด่นล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะ
จะมีคลิปพิเศษให้บ่นำเชียร์
แม่นค่ะ เห็นคักแล้วเมื่อวานนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คิดตลอดเลยตั้งแต่ออกเรือน แต่ตั้งแต่นอนอยู่เทิงเรือนบัดนี้ มื้ออื่นเช้ามาจั่งซี้ค่ะ คิดตลอดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ ระยะ4ปีมาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอเว้าอีกแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมมันซึ้งแล้วก็ <laughs> มันช่วงนี้มีแต่น้ำตาเนาะ น้ำตาแบบดีกับน้ำตาบ่ดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
น้ำตาช่วงนี้มีตั้งแต่ ดีใจ กับอันหนึ่งก็ บ่ได้ดีใจเนาะเพอสำเนียงเพิ่นป่วย
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ย้ายลงไปแล้วเดะเฒ่า เอื้อยเพิ่นส่ง LINE มาย้ายลงบ่ได้อยู่ในห้องที่น้ำเชียไปแล้วเดะค่ะท่านผู้ชม
อ๋อออกจากห้องวิกฤตแล้ว
ค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ให้ไปนอนอยู่หั้นค่ะ อาการยังเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม
ครับเฝ้าระวังคือเก่า
เฝ้าระวังค่ะ แจ้ง FC มาค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่อุดดังอะค่ะท่านผู้ชม
ที่พ่อร้องวานบ่
โอ้ยบอกกันเลย
อืม
พ่อตู้อุดดังอันบ่นะแต่พ่อตู้อุดดังอันก็บ่บอกเด้เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
โอ้ช่วงนี้ ถึงเวลาจะมาเองได้นำอาจารย์ต้อยเดะนี่ช่วงนี้
ครับ
กระแสนี้
ได้อีหลีเนาะ
ค่ะ อาจารย์ต้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยเพิ่นไลน์มาเพิ่นว่า เดี๋ยวในคลิปสิเว้าเลยว่า ผมอยู่แต่กับน้ำเชียกับเก่ามาเชียพ่อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ พี่น้องเห็นมาแต่ไสนั่นก็
ก็คนละต่อยครับผม
ค่ะเพิ่นก็มีหลายชื่อเนาะ
ครับผม
ค่ะอย่าสับสนเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าพี่น้องติดตามนำเชียร์อาจารย์ต้อยที่เพิ่นเคยบอก2งวดแล้วนะ
ครับ
ค่ะ อันคนชื่อต้อยนี่มันหลายเดะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ มันก็อาจจะมีชื่อคือกันค่ะ
ครับ เอาในคลิปนี้นะครับพี่น้องก็มาเชียร์กับจิมาวิเคราะห์สูตร2ครับผม
ค่ะ
สูตร2นี่ก็คือเป็นสูตรที่ รองลงมาจากสูตรเลขตั้งหลักแหละครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับก็ถือว่า เขาดีมากเลยครับพี่น้องเอามาเชียร์ก็มี
อืม
ข้อมูลมีสถิติให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับผมครับเลข
ค่ะ
โดยเฉพาะแถวล่างของเพิ่นล่ะครับผมสูตร2สิเขาดีมากเอาจังใดก็ลองไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเชียร์จะมีข้อมูลวิเคราะห์ไปนำ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขของพ่อหลองสูตร2ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม
ค่ะ
เอา ไปรับชมรับฟังตัวเลข กับพ่อกันเลยครับ
FC อย่าลืมเด้อบอกเพิ่นแหน่
ครับผม เก่ามาเชียร์จิโทรไปหาพ่อคือเก่าครับผมถึงจะได้สูตรพ่อครับ
<laughs>
ก็ที่เก็บไว้เป็น นี่แหละครับพี่น้องเนาะทำมาหากินต่อไปครับแต่ว่าก็จะโทรไปให้พ่อวิเคราะห์เลขคือเก่าล่ะครับผมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ต้องให้เพิ่นประกบคู่คือเก่าปรึกษาคือเก่าครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ตัวใดมาตัวใดเด่นคือเก่าครับ
ฝากท้ายอีกเด้อค่ะเพิ่นก็ฝากความมาว่า ระยะ4ปีเพิ่นก็ยังปิดความลับไว้
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกให้เก้ามาเชียร์นี่ เผยแพร่บ่
บอครับผม
<chuckles> เพิ่นโอ้เพิ่นกำชับคักเนาะ
<laughs> แม่น
ค่ะ
กับเพิ่นก็ ให้มากับเที่ยงเพิ่นเว้าล่ะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
วันหนึ่งถ้าเพิ่นบ่อยู่แล้ว ก็ต้องมีคนถามถึงเพิ่นเว้าถึงคือเก่าก็คือเก่ามาเชียร์นี่แหละ
อืม เพิ่นอยากให้
แม่น
แบบว่ายังมีเสียงชื่อเพิ่นน่ะนะค่ะท่านผู้ชม
ตัวนี้มาแต่ไสตั้งไสก็
ค่ะ
เรียกของพ่อหลวงคือเก่า
ความทรงจำเนาะค่ะโอ้พ่อก็เก่งเนาะ
แม่นก็บ่อยให้พ่ออยู่ดีมีแรงครับผม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็คิดออกเนาะแบบนี้เนาะ
เอา แม่นครับ
อืม
ไปรับชมรับฟังตัวเลขพอกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ก็มาเชื่อจิมาพูดถึงสูตร2นี่เด้อครับพี่น้องสูตรที่2 4 5 6 7 จะมาหรือบ่มาครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งข้อมูลเบิ่งครับ ย้อนหลังไปงวดที่ผ่านมาครับ16มิถุนา3 4 5 6มาทั้ง3ทั้ง4ครับพี่น้องเนาะ ไปประกบใส่ครับผม ไปประกบแถวเทิง พ่อบอกว่าแถวล่างไม่มาด้วยกันครับ เลขออก93สูตรที่ครับผม04กับ31เห็นว่าครับพี่น้อง3กับ4ต้องมา งวดต่อมาครับผม0 1 2 3 2กับ3มาครับผมไปประกบเครื่องอีก4 2 9 3 3 9เห็นป่ะครับพี่น้อง ขอให้รู้ว่า4ตัวนี้ต้องมาอยู่แล้ว ย้อนหลังไปอีกครับผม
บอกเพิ่นเบิ่งเลขออกแหน่เฒ่า
อันนี้ ครับ
บ่พุ่นหัวข้อ
เลขออกเทิงๆเด้อครับพี่น้อง เลขออกนี่ครับ
ค่ะ
งวดนี้ แถวนี้มานำกันครับพี่น้อง90ก็ถือว่ามาได้แต่ว่าแถวล่างบ่มานำกันก็เข้าที่6ได้ครับพี่น้อง6ไปประกบกับ0ครับนี่ ถึงอยากให้เบิ่งว่าเลขเด่นแถวล่างสูตร2นี่นะครับ งวดนี้ก็มา6ครับผม เลขออก116 17ครับพี่น้องเนาะบ่ได้เขียน กันนี่ครับพี่น้องเนาะ เด่นต้องมาครับ เอามาเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้อง งวดนี้4 5 6 7อันนี้สูตรนี้บ่ได้บอกถึงได้ครับพี่น้องเอาไว้ก่อนเอามาบอกสูตร2ก่อน4 5 6 7 4 5 4 6 4 7บ่แมนครับผมพอบอกบ่แมน5 6 5 7บ่แมน6 7บ่แมนครับผม มาได้1ตัวต้องมีอยู่แล้วครับพี่น้อง ก็มาเชียร์กันเลยเฮ็ดจังสี่เลยครับผม ให้พี่น้องเบิ่งอาจสิหลายตัวเด้อครับผมอยู่ที่พี่น้องมักตัวใด ถ้ามัก4ก็เบิ่งแถว4ครับผม มัก7ก็เบิ่งแถว7ครับเพราะว่าเลขวิ่งของเพิ่นมี4กับ7ครับพี่น้อง ถ้า4มาได้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้อง4มาได้ซ้ำนี้48 49 41 42 43 7มากับ78 79 70 71 72 73ครับ ถ้าหามากอะ58 59 50 51 52 53 6มากก็คือ6 68 69 60 61 62 63ก็คือไปประกบแถวเทิงนี่แหละครับพี่น้องบอกกันง่ายๆครับ จังใดเลขใน นี่ต้องมีอยู่แล้วครับผม ถ้าบ่ออกแถวเดียวกันเด้อครับพี่น้องอันนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เบิ่งเลขวิ่งของเพิ่นไว้ครับผม4กับ7ตอนนี้น้ำเชื่อว่าตัวใดดัง4กับ7นี่ดังทั้งสองเนาะ
ดังทั้งสอง
ดังทั้งสองต้องเบิ่งสองแถวนี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เบิ่งสองแถวนี้
คันบนนี่คันเสียบนดินแผ่นฟ้าแอดบนดินแผ่นฟ้านี่5 กับ
ครับ
6บ่เหลือดิ
โอ้บ่เหลือ แต่ว่าเลขพอเป็นบนรางได้ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นรางได้
ถ้าจังซั่นคันว่าบ่เหลือ โยน5กับ 6ลงล่าง
แม่น
ค่ะ
4กับ7กะ เล่งไปไว้บนก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้4กับ7กะ ไปชนกับเลขวิ่งของเพิ่นนำนี่ครับพี่น้องแคปไว้เบิ่งได้
ค่ะ
จังได4ตัวนี้ต้องมาอยู่แล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
4ตัวนี้ต้องมา
ถ้าได้เลขอาจารย์ต่อยมานี่ ก็สิมาตัดให้เหลือสองคู่อีกดินี่ สองงวดเลยเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น 2งวดแล้วครับผม
ค่ะแม่ FC ว่าโอ้ยเบิ่งคักเลขพ่อหลองกับอาจารย์ต่อยน้ำเชี่ยมาอัน
ครับ
สรุปเหมือนแหม
ครับผม
อันสูตรเทิงอะเนาะเฒ่า
แม่น
สูตรตั้งหลักค่ะท่านผู้ชม
ทั้งดังก็คือ ดังๆก็คือ15แหละครับพี่น้อง
บ่มาจ้ะ
<laughs> 15เป็นติดดับพอร้องครับผม
ค่ะ
นี่พี่น้องเบิ้งเลยนี่งวดบังหัน 15ติดดับเพิ่นบ้าน
ค่ะ
15กับหยังนอนน้ำเชีย
ดึง
01เนาะ
แม่น
01กับ15ครับผม
เฮาตัดออกเลยเนาะ
ครับ
เหลืออยู่สองคู่
ครับ 4ครับ
ก็ 04กับหยังฮะ
04กับ45เห็นบ่
แม่น
นี่ประมาณนั้นล่ะ
ค่ะ
เล่นได้แค่2คู่
งวดนี้ถ้ามาเบิ่งให้อาจารย์ต่อยปล่อยมาก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอานี่แคปไว้เด้อครับพี่น้องแคปไว้ เดี๋ยวถ้าพี่น้องที่รอเลขดับพอร้องครับผมไปว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ
เดี๋ยวกองมาเชียร์จะประกบคู่ให้เลยครับ เอาไว้สำนีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาครับพี่น้องกะบ่งงเนาะครับพี่น้องเนาะเลขพ่อหลองเพิ่นมี2สูตรครับผมสูตรตั้งหลักหรือว่าสูตรที่1ครับ สูตรที่2ก็คือสูตรที่เป็นเลขเลี่ยงกันแหละกะตัวข้างล่างมี4ตัวแล้วครับพี่น้อง
อืม
4ตัวนั้นคือเลขต้องมา1ตัวครับผมหรือว่ามา2ตัวแต่ว่าไม่กอดคอกันมาครับผม ต้องมาประกบกับข้างบนครับพี่น้องเนาะที่เก่ามาเชียร์ที่ให้เบิ่ง ถ้าลองเบิ่งครับพี่น้อง ถ้าว่าอันนี้คือบอกกันตามสูตรเด้อครับพี่น้องบอกกันตามสูตรครับเลขก็มีสิทธิ์ที่จะ ประกบกันอยู่แถวเทิงใดคือกันครับผมแต่ว่ายังหน่อยๆครับผม ไม่บนก็ล่างน่าจะต้องติดเลข4ตัวของพอข้างล่างครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์ก็มีเลข ดับของพอพร้อมเด้อครับผมเดี๋ยวมาลงให้พี่น้องที่เบิ่งเป็นลำดับต่อไปครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับผมถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับพี่น้อง1 กรกฎาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ